ค่ะวันนี้มาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะตอนที่แนมลงนะคะ ก็ทุกคนน่าจะไปเที่ยวกันเนาะก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ อันนี้วันนี้นะคะเราจะกลับมาเป็น random ในหัวข้อ เขาจะทำผิดกับคุณในเรื่องเดิมอีกไหมเนาะเขาจะทำผิดกับคุณในเรื่องเดิมอีกไหม ก็นึกถึงหน้าเขานะคะ ก็ขอให้ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเนาะก็ขอให้ช่วยบอกหน่อยนะว่า เขาจะทำผิดกับคุณในเรื่องเดิมอีกไหมนะแนมขอแนมขอเปิดสักแปดใบเลยได้ไหม ได้แหละเนาะไม่มีใครว่าหรอก <laughs> ลูกดวงบอกเอาเลยจ้าตามสบายเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออสักสักแปดแปดใบก่อนนะ <laughs> อืม ว้าวไพ่เรื่องแสงใช่ไหมเปล่าคิดไปเอง <laughs> ทุกคนบอกอะไรเนี่ย อะไรคะวันนี้วันนี้หมอแนมดีดใช่ไหมอะไรเงี้ยวันนี้แนมดีดใช่ไหมเนาะดีดก็ได้ก็ดีดเหมือนกันนะดีด <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนกล้องขอโทษนะคะโดนกล้องเนาะอืมถามว่าเขาจะทำกล้าทำผิดกับคุณอีกไหมในเรื่องเดิมมองว่าไม่กล้าแล้วนะไม่กล้าแล้วตอนเนี้ยไม่ไม่กล้าไม่กล้าแน่นอนเพราะมีอารมณ์ประมาณว่าแบบเขาอะอยากจะทำสิ่งที่มันดีๆให้กับคุณตัดสินใจละเขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นไม่อยากที่จะห่างจากคุณเนาะเอออยากจะได้รับชัยชนะอยากจะได้รับอยากจะได้อยากจะได้คุณมาครอบครองอะในความสัมพันธ์เนี่ยเอออยากได้คุณเนาะมองว่าเขาอยากได้คุณเขาเองก็เจ็บก็ปวดนะเจ็บปวดใจที่เห็นคุณน่ะเสียใจไม่ใช่ว่าไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะอืมเขาเองอะเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณน่ะเสียใจมากเกี่ยวกับเขาสิบดาบปักเลยอะคุณอาจจะหักหลังเขาด้วยเอ๊ยคุณเขาอาจจะหักหลังคุณด้วยหรือเปล่าเพราะปักที่หลังเนาะในบางคนบางกรณีอาจจะเป็นการหักหลังอะไรสักอย่างเขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงความเศร้าความเสียใจของคุณเนาะเขาไม่อยากให้คุณเสียใจอะเออไม่อยากให้คุณเป็นอย่างเงี้ยไม่อยากให้คุณเศร้าอย่างเงี้ยอืมเขาอยากจะจบปัญหาทุกอย่างและอะไรที่เกิดทำซ้ำๆปัญหาซ้ำๆเหมือนเขาคิดได้และตื่นรู้แล้วว่าเขาควรที่จะหยุดแล้วก็เขาอยากจะทำให้คุณน่ะมามีความสุขเนาะอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณน่ะคือคนที่ ใช่ของเขาอะไรของเขา อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่านะ เป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาและตัวเขาเองอะ เขาก็อยากให้คุณน่ะเห็นว่าเขามีค่าเหมือนกัน เหมือนอารมณ์กลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่น กลัวว่าเฮ้ยคุณจะไปมองคนอื่นนอกจากเขาแล้วถ้าหากว่าเขาอะไม่ทำตัวเป็นคนดี ถ้าไม่ทำตัวเป็นคนที่มีค่าอย่างเงี้ย คุณต้องไปมองคนอื่นแน่เลย เพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีค่าเห็นไหม King of Pentacles กับ Queen of Pentacles นี่เป็นเนื้อคู่กันนะเนี่ย <laughs> ข้างกันเลยอะ เออ เพิ่งสังเกตคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันคนนึงนะ เป็นคือเขาก็เป็นเนื้อคู่ของคุณคนนึงเนาะ แต่ว่า เอ่อ การเป็นเนื้อคู่มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบ จะต้องฝ่าฟันหรืออะไรไปบ้างเนาะ เออ ไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาเลยนะ เออ ทุกคู่เนาะมีปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเสมอนะคะ ก็เนี่ย คุณเป็นคู่ของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เลอค่ามากในสายตาของเขา เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยไปตลอด เป็นคนที่เขาเลือก เขามองเราว่าคุณคือคนที่เขาเลือก คนที่เขาอยากได้ ในบรรดาเขาอาจจะมีคนที่แบบคนเข้าหาเขาเยอะหรืออะไรเขาเยอะ ในบรรดาคนทุกคนที่เข้าหาเขาคือคุณน่ะเป็นคนที่เขาเลือกแล้ว อืม เป็นคนที่ใช่แล้วเนาะ แล้วเขาเองอะก็มองว่าเขาอยากที่จะเข้าหาคุณด้วยนะเนี่ย อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะแบบเดินทางมาหา อยากจะเริ่มต้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แปดไม้เท้าคืออะไรที่อย่างรวดเร็ว แต่ว่าเขามองว่างานนี้ก็ไม่ง่ายเลย หนักนะ เพราะว่าคุณเองอาจจะอยู่ในสภาพนี้อยู่ เจ็บหนักอยู่ เขาก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณว่า รู้แหละว่าเขาต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์เนี้ย เพื่อเข้ามาหาคุณ อืม ถามว่ารู้ไหม รู้ ไม่ใช่ไม่รู้นะ รู้ อืม รู้ว่าต้องทำงานหนักเนาะ แต่ก็พร้อมนะ พร้อมที่จะเข้ามา ไม่กลัวหรอก ไม่ยั่นหรอก เออ ยังไงก็จะเข้ามาเนี่ย จะมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น จะแต่งเติม เอ๊ย แต่งแต้ม เอ๊ย โทษนะคะ แต่งแต้มเติมสีในความสัมพันธ์ให้มันสวยงาม ให้มันแบบขึ้นมาใหม่อะ ให้มันมีความสุขกันขึ้นมาใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณ อะไรที่มันยุติธรรม หรือว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรให้คุณ ตอนนี้อยากจะทำอะไรให้คุณมากมาย อยากจะมอบความรักเนาะ ประเคนความรัก อะไรอย่างเงี้ย ให้กับคุณเลยนะตอนเนี้ย เออ แล้วเขาก็ตั้งใจ ตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมัน มา แบบมันขึ้นมาอย่างแบบ ให้มันมั่นคงอะ เออ คนคนเนี้ย จริงๆอะถามว่าเขามั่นคงกับคุณไหม เขามั่นคงนะคะ แล้วเขาก็ตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่ อุ๊ย ทำไมไม่โฟกัสอะ มั่นคงแล้วก็อยู่กันไปนานๆกับคุณนะ เออ เขาตั้งใจเนาะ ตั้งใจมาแล้ว อะไรมาแล้ว เออ อยากทำให้มันดีขึ้นแหละ อยาก อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อืม อ่า แล้วยังไงอีกอะ ยังไงอีก เนี่ยเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา กลับมาเชื่อใจเขาได้ไหม เออ เขาอยากทำให้คุณกลับมาเชื่อใจเนาะ อืม อืม เขามองว่าเขายังอยากไปต่อกับคุณยาวๆ เขาไม่อยากจบกับคุณเนาะ ยังคงแบบเนี่ยคาดหวังว่าในอนาคตอะจะมีคุณอยู่กับเขาอะ อยู่ข้างกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ ยังคงว่าคาดหวังว่าต้องมีคุณอยู่กับเขาอะ เออ อืม แล้วเขาก็มองว่าตัวเขาเองอะรู้แล้วว่า เหมือนสิ่งที่เขาทำหรืออะไรบางอย่างอะ มันไม่ดีกับคุณเนาะ อืม แล้วเขาก็มองว่าถึงแม้ตอนเนี้ยคุณจะไกลเกินเอื้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็พร้อมที่จะเอื้อมถึงคุณ อะไรถึงคุณเนาะ เออ อยากที่จะเข้าหาคุณ อืม คุณน่ะ ตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดหรือคร่ำคิดถึงคุณมากเลยนะ แบบเป็นอารมณ์ เอ่อ คิดถึงคุณเนี่ย ดูสิ คิดถึงคุณ อะไรถึงคุณ มีแต่คุณอยู่ในหัว แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะที่จะแบบมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นน่ะ คิดอยู่ คิด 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 คิดแต่เรื่องของคุณเนาะ อืม อืม แต่เขาเชื่อว่าโชคชะตาจะต้องทำให้คุณกับเขาอะได้อยู่ด้วยกัน ได้เริ่มกันใหม่ ได้สร้างความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแข็งแรงขึ้นมาใหม่นะ เนี่ยเตรียม เตรียมคลอดความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่แล้ว <chuckles> อืม โอ้โฮ เขาค่อนข้างที่จะต้องการคุณมาก ๆ เลยในเวลานี้รู้สึกว่า คุณเป็นที่ต้องการ คุณเป็นที่โหยหา คุณเป็นที่สิเน่หาของเขามาก ๆ เลย อืม เนี่ยเขามองว่า ตอนเนี้ย ตอนแรกเขาอาจจะมองไม่เห็นเนาะถึง ค คุณค่าของความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนเนี้ยเขามองเห็นแล้ว แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าอะไรที่เป็นตัวขัดขวางเนาะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่พัฒนา ก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะขจัดสิ่งนั้นออกไป เพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์ต่อไป เขาจะ แอกชัน เข้าหาคุณนะ เนี่ย ยังไงก็จะ แอกชัน เข้าหาคุณ อยาก แอกชัน อะไรหลาย ๆ อย่างเลยแหละตอนเนี้ย รอ เตรียมรอรับ แอกชัน จากเขาได้เลยนะคะเนาะ เออ เขามี แอกชัน แน่นอน อา แล้วยังไงอีก อืม เนี่ยเขาตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้ถึงความสำคัญของคุณ รวม ถ รวมถึงความสำคัญของความสัมพันธ์นี้เนาะ เออ แล้วก็อาจจะรู้แล้วว่าเขาอะไม่ควรทำแบบนั้นกับคุณเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรทำนิสัยแบบนั้นเลยนะ เออ ตื่นรู้แล้ว อืม แล้วยังไงอีก ตัวเขาเนี่ยอยากจะเอา ข อะไรดี ๆ มาให้คุณนะเนี่ย เออ อาจจะอยากมีของขวัญ อยากจะทำอะไรดี ๆ ให้กับคุณเนาะ มอบสิ่งดี ๆ ให้กับคุณนะในตอนนี้ อืม เขามองว่า เขาอยากให้คุณเห็นว่าเขาอะมีศักยภาพนะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำอะได้สำเร็จ เขาอยากให้คุณมองว่าเขาสามารถทำได้ คุณอาจจะไม่เชื่อแล้วว่าเขาสามารถทำได้ แต่เขามองว่าเขาอยากให้คุณอย่างน้อยๆอะคิดว่าเขามีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะไรเงี้ย เออ โอ้โฮ forgiveness อยากให้คุณให้อภัยเขานะเนี่ย อืม เขาเองก็แอบรู้สึกผิดไม่น้อยเลยนะคะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณเนาะ ไม่ใช่เขาไม่รู้สึกผิดนะ เออ อยากได้รับการให้อภัย ว้าว เขามองว่าคุณคือความรักและ คุณคือคนที่ใช่ คุณคืออะไรที่เขาอยากจะมาใกล้ชิดเสน่หา เนาะ ตอนนี้มีอารมณ์เสน่หาคุณมากๆเลยด้วยเนี่ย อยากจะแบบใกล้ชิด อยากจะสร้างความสัมผัส เอ๊ย ความทรงจำดีๆร่วมกัน เนี่ยเขามีแรงบันดาลใจด้วยนะในการทำในสิ่งต่างๆที่ตอนเนี้ยเขาอยากทำให้คุณ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยนะ เออ เขาอะกำลังมีแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เนี่ยเขากำลังมองไปข้างหน้ารวมถึงมีภาพเนาะ มีการวางแผน มีการคิดว่าภาพในอนาคตคุณและเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยภาพนั้นน่ะมันชัดเจนขึ้นแล้วนะในหัวเขาเนาะ ตอนแรกอาจจะแบบไม่ได้คิดเลย ไม่ได้มอง ไม่ได้วางแผนเลย ตอนนี้มีการวางแผนนะ อ่ะ โอเค ออกมาสองใบก็สองใบ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เข้าใจหัวใจตัวเองแล้วว่า เฮ้ย รักคุณขนาดไหน คุณมีค่าขนาดไหน ก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้ใจตัวเองก็ได้นะ แต่ตอนนี้รู้ใจละว่า โอเค เขารักคุณ เขาอยากมีคุณอยู่กับเขา เดินไปด้วยกันกับเขา อืม นี่ เขาเองอะมีการตื่นรู้จริงๆนะเนี่ย หรือคนบางคนอาจจะมีการไปทำบุญนั่งสมาธิ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ หรือว่ามีคนมาบอกเขาหรืออะไรเงี้ย คือเขาตื่นรู้แล้วว่าอะไรที่ดี อะไรที่ไม่ดีเนาะ อะไรที่ไม่ดีเขาก็ไม่อยากทำมันแล้วเนาะ อาจจะเป็นอันเนี้ยเนาะ เข้ากับหัวข้อของเราตรงที่ว่า เอ่อ ความผิดอะ เขาจะไม่ทำมันอีก เขาจะไม่อะไรอีกนะ เพราะเขาตื่นรู้แล้วว่า โอเค มัน มันไม่ดีอะ มัน มันไม่ใช่ คุณไม่สมควรได้รับสิ่งสิ่งนั้นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ควรทำแบบนั้นด้วยเนาะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันสิไพ่ อุ๊ย อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้เนาะ อยากแนะนำอะไรกับคนที่มาเจอ random นี้คะ สนใจแต่สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้เท่านั้น คุณอาจจะแบบไม่ต้องไปคิดมากเนาะ แบบบางอย่างมันอาจจะต้องให้เขาทำนะ ไม่ใช่คุณเป็นคนทำเนาะ คุณก็แค่โฟกัสในสิ่งที่ อะ คุณทำอะไรได้ก็ทำในสิ่งนั้น อะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขานะคะ จงอยู่ให้ห่างจากสิ่งนี้เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณเจออะ อาจจะเป็นเรื่องลบ ๆ หรืออะไรก็ตาม ให้คุณอยู่ห่างจากสิ่งนี้นะ เออ คุณไม่ต้องไปอยู่ใกล้เนาะ อืม หรือว่าคนที่เป็นพลังงานลบก็ได้ อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน ให้คุณน่ะ เอ่อ ค่อย ๆ ทำทีละอย่างนะตอนเนี้ย บางทีการทำหลายอย่างพร้อมกันอาจจะทำให้คุณแบบ ยังไง จัดเรียงความคิดหรือจัดเรียงระเบียบ ว่า เฮ้ย แบบจะต้องทำอะไรก่อน หรือว่ารวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะ มันอาจจะทำให้คุณแบบฟุ้ง ๆ นึกออกไหมคะ พยายามแบบอย่าทำหลายอย่างพร้อมกันเนาะตอนนี้ อยู่เฉย ๆ ก่อนเห็นเปล่า อย่าเพิ่งทำอะไรนะ อยู่เฉย ๆ ก่อน นิ่ง ๆ ก่อน ตอนนี้เนาะ เขาพยายามจะบอกเนาะ เออ จงเปิดใจที่จะรับฟัง คุณอาจจะต้องเปิดใจที่จะรับฟังเขานิดหนึ่งนะ เขาอาจจะมีการพูดสารภาพกับคุณ อะไรกับคุณ แต่ว่าถ้าใจคุณปิดอะ คุณไม่เชื่อเขา อย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกแย่ นึกออกไหมคะ เพราะจริง ๆ แล้วอะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะ เออ จากไพ่เนาะที่ออกมาคือเขาอยากเปลี่ยนแปลง เขาไม่อยากทำผิดอย่างงี้กับคุณอีกแล้ว เขาสำนึกผิดแล้ว เขามีการตื่นรู้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเปิดใจรับฟังเขานิดหนึ่งนะ อืม เลิกกล่อมตัวเองด้วยคำพูดลบได้แล้ว คือคุณน่ะอาจจะแบบคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวก็เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวก็เป็นแบบเดิม เดี๋ยวก็เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวก็กลับไปเป็นแบบเดิม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ ห้าม ห้ามแบบ ห้ามกล่อมตัวเองด้วยความคิดลบ หรือคำพูดลบ ๆ นะ ต้องคิดว่า เฮ้ย มันต้องดีขึ้นสิ ต้องดีขึ้น อย่าฟังความกลัวมากเกินไปเนี่ย จริง ๆ ในใจคุณก็แอบกลัวนะว่า มันจะเกิดแบบเดิมอีกไหมนะ แล้วคุณจะต้องเจออะไรแบบเดิมอีกไหม คุณจะต้องเสียใจเรื่องเดิม ๆ อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอย่าให้คุณน่ะฟังความกลัวมากเกินไปนะ เออ เพราะไม่งั้นคุณเองจะรู้สึกแย่เอง ปัญหานี้จะได้รับการแก้ไข เห็นไหม ไพ่ยังบอกเลยว่า เดี๋ยวมันจะได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉย ๆ แล้วก็ไม่ต้องคิดลบนะ แค่เปิดใจรับฟังเขาก็พอ แล้วก็อย่าฟังความกลัวมากเกินไป อย่ากล่อมตัวเองเนาะ อืม เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขา แล้วก็เข้ามาหาคุณเอง ทำดีเพื่อคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณแค่ เอ่อ ทำตัวเองให้พร้อมในการที่จะรับฟังเขา ในการที่จะ โอเค ให้กำลังใจเขา หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เนาะ อา ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลก์ กด Subscribe นะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel เอ่อ ใน channel นี้ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณทุกการรับชมติดตาม ยิ่งบางคนเนาะ แนมได้ยินว่า อุ๊ย ดูทุกคลิปเลย ยิ่งดีใจเนาะ ดีใจ ทำให้แบบว่า โอ้โฮ วันหยุดก็ยังอยากที่จะลง อยากจะหาเวลาแบบ เฮ้ย อัดคลิปสักแป๊บหนึ่งเพื่อมาลงให้เพื่อนๆแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ